เมื่อผมมาอยู่กับพี่สาวตอนแผนการของพ่อ โธ่เอาไงดี เฮ้ย พี่ครับ ไปส่งผมที่มหาลัยเถอะนะ
ในมหาลัยมีแต่ผู้ชายเกเร วันๆเล่นแต่เกมดูแต่หนังโป๊เลอะเทอะ อยู่กับพี่สาวคนสวยดีกว่าเยอะ
เยอะตรงไหน ไม่เอาด้วยละ ผมจะไปแล้ว ถ้าพี่ไม่ไปส่งผมไปเองก็ได้
หยุดเลย
อะไรอีกเล่า
พี่เป็นผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียว
ไม่ต้องเลย
ก็อยากจะมีคนไว้คอยคุยบ้าง เข้ามาดูข้างในสิ
เฮ้ย
เห็นไหมข้างในนี้ใหญ่มาก เห็นไหมน้ำไม่มีกฎเลย
ถ้ามันหมดก็ให้เขามาเปลี่ยนสิ
ดูครัวสิฝุ่นก็เยอะ
ก็หาแม่บ้านมาดูแลสิสักอาทิตย์ละครั้ง แล้วของที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย พี่ก็ทำได้อยู่แล้วนี่
แถมพี่ยังเป็นผู้หญิงคนเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ใครจะปกป้องพี่ล่ะ น้องสุดที่รักจะอธิบายให้พ่อแม่ฟังยังไง
เฮ้ย ผมไปแล้ว อยู่นี่อีกนานมีหวังได้ประสาทแตกแน่
ไม่ได้นะ
ทำอะไรของพี่เนี่ย
เอาอย่างนี้พี่คนนี้จะอาสาไปคุยให้
เฮ้ย หัวจะปวด ผมอยู่กับพี่ไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดมหาลัยรู้เข้าล่ะ ผมจะไม่โดนไล่ออกเหรอ อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นให้พ่อไปคุยให้สิ โอเคนะ
อ๋อ อะไรนะ
นะให้พ่อคุยให้นะ
นี่ไง พ่อโทรมาพอดีเลย
ฮัลโหล
ครับพ่อ มีอะไรครับ
แกกับพี่ของแกถึงที่พักยัง
คือว่า
แกไม่ต้องพูดอะไร ฉันจะให้แกอยู่พี่สาวของแก
บอกลูกกินข้าวด้วยนะ
อ๋อแต่ว่ามหาลัยมีกฎนะครับ
แกมีหน้าที่ทำตามที่ฉันสั่ง ส่วนเรื่องมหาลัยของแกนะฉันคุยให้แกแล้ว
หา
นอกจากนี้พี่แกยังเป็นนักศึกษาดีเด่น แกจะต้องเรียนรู้จากพี่ของแก
คือ
ไม่ต้องพูด ถ้าฉันไม่เห็นแกอยู่กับพี่ของแกแล้วก็แกตายแน่
คือผมอยากพักอยู่ที่มหาลัยไม่อยากพักที่นี่เลย
แกว่าอะไรนะเมื่อกี้
เปล่าครับไม่ได้ว่าอะไรครับ คือผมเข้าใจแล้วครับ เรื่องทั้งหมดจริงๆแล้ว เราสองคนไม่ได้เป็นพี่น้องกัน วันนั้นผมไปบังเอิญได้ยินแม่คุยโทรศัพท์
ค่ะ ฉันจะดูแลจินซีอย่างดีเลยค่ะ คุณพี่ไม่ต้องห่วงนะคะ
อ๋อ พี่ครับ ผมไม่ได้เป็นน้องพี่จริงๆใช่ไหมครับ
รู้แล้วก็เก็บเป็นความลับนะ สัญญากับพี่ก่อนว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กับใคร
ครับ
ดีมาก
แกมีหน้าที่เรียนให้จบเข้าใจไหม
เฮ้ยเข้าใจครับ พ่อครับ เรื่องนี้พี่สาวโทรไปขอพ่อใช่ไหมครับ เอ้า โธ่พ่อ วางสายไปเถอะงั้นอ๋อ
ยินดีต้อนรับนะน้องรัก แด่ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้อย่าลืมปลุกพี่ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนสิ3 ปีต่อมา ไว้อย่างก็โกหก อ๋อปล่อยแม่นางฉินนะ เจ้าโง่เอ้ยเดี๋ยวก็ฟันให้ขาดเป็นสองท่อนซะหรอก อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยปวดหัวชะมัดเลย เรามานอนอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ฝ่าบาทเพคะกระหม่อมหิวข้าวแล้ว
ก็บอกว่ารู้แล้วไง
กระหม่อมหิวข้าวไส้จะขาดแล้ว
เฮ้ยใจเย็นๆสิแต่งตัวอยู่ อ๋อ เจ้ย อ๋อ เออไม่ไหวไม่ไหว
ระบบออนไลน์ 19 มิถุนา 2017